ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโอพิเลียหรือพาราดินไฟกันนะครับพาราดินไฟเนี่ยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่นิยมเปิดกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็คือ ฟื้น HP ให้กับพรรคพวกเป้าหมาย แล้วก็จะดึงศัตรูรอบๆเข้ามา มีโอกาสที่จะมัดหรือพัฒนาการ แล้วก็บล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง นะครับ การฟื้นฟูของ skill นี้จะคำนวณจาก DEF ของตน นะครับ นั่นหมายความว่าการฟื้นฟูเนี่ยเราก็น่าจะเตรียม rune เกี่ยวกับ DEF เอาไว้เยอะๆพอสมควร หรือบางคนอาจจะเน้นเลือดแต่ว่าให้มีออฟ DEF นะครับที่ตีสูงๆไว้ก็ได้นะครับ ฟื้นฟูเท่ากับ 388.8% ของ DEF ของตนนะครับ แล้วก็ทำการดึงนะครับ ก็คือรวบ ฝั่งศัตรูเนี่ยเอาไว้ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็พัฒนาการนะครับ 8 วิโอกาส 70% นะครับ ถ้า 100% ก็อาจจะโกงไปเนาะนะครับ พัฒนาการก็ 8 วินาทีทำการล่ามโซ่ไว้นะครับ บล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังหมายความว่าถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมีเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่บนหัวเนี่ยนะครับ มันก็บล็อกการปลดเอฟเฟกต์ตัวนี้ 20 วินาทีสมมติว่ามันโดนเผาไหม้เนี่ยนะครับ หมายความว่าการเผาไหม้ก็จะอยู่ยาวจนจบตัวเอฟเฟกต์ของมันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเจอธนูของ โซเลต้าซึ่งมัน ติดพิษ 20 วินาทีเหมือนกันนะครับ มันก็จะติดยาวนะ โอกาส 70% เหมือนกันนะครับ เป็นงั้นก็จะโกงไปเนาะ อันนี้น่าสนใจนะครับ สามารถพัฒนาการดึงมารวบนะครับ แล้วก็จับล่ามร่วมกัน แล้วก็โจมตีไปทีเดียวเนี่ยก็โอ้โห ก็มีโอกาสชนะพอสมควรนะครับ เอามาดูต่อนะครับ skill ที่ 2 ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังแล้วก็เพิ่ม DEF เมื่อปลดเอฟเฟกต์ลดพลังแล้วมีโอกาสทำให้ศัตรูรอบๆถูกเผาไหม้อันเนี้ย นะครับ การฟื้นฟูของ skill นี้จะคำนวณจาก DEF ของตนเหมือนกันนะครับ ก็เน้น DEF นะครับ ปลดเอฟเฟกต์ ลดพลัง2อัน หมายความว่าถ้าเราโดนเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่บนหัวเราเนี่ย2อันเนี่ยเราสามารถปลดออกได้ เช่นพวก damage ต่อเนื่องนะครับ ทั้งหลายเนี่ยพวกเผาไหม้ ถ้าเราโดนมันก็เอาออกนะครับ แล้วก็เอาออกได้อีกอันนึงนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว เป็นตัวแท้งที่สามารถ heal ได้ ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังให้กับเราได้ คือล้าง buff ให้เราได้นะครับ รวมถึงนะครับเพิ่ม DEF ระดับ 1 20 วินาที ถ้าปลดสำเร็จจะเผาไหม้ระดับ 1 อีก 20 วินาทีเนี่ยเป็น damage ต่อเนื่องเนี่ยถ้าเกิดไปถูกล่ามด้วยนะครับด้วย skill 1เนี่ย ก็จะทำให้มันสามารถเผาไหม้ 20 วินาที ซึ่งมีโอกาส 90% เลยทีเดียวนะฮะ โอเค มาดู skill ติดตัวกันนะครับ เมื่อใช้ damage ต่อเนื่องสำเร็จนะครับ เช่นเผาไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับฟื้นฟู HP เท่ากับ 105 ของ Def ถือว่าเยอะนะ หากเป้าหมายไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่ม Attack นะครับ จะเพิ่ม Attack ระดับ 1 10 วิ หากตนไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่ม Def อันนี้สำหรับตัวเองนะ เพิ่ม Def ระดับ 1 10 วินาทีนะครับ โอ้ อันนี้ถือว่าดีนะครับ โอเค ถ้าเป็น Ultimate ก็จะเหมือนกับนะครับ skill ที่ 3 แล้วก็เพิ่มฟื้นฟู 116% 116.8% ของ Def นะครับ ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอัน อันนี้ดีนะครับ เผาไหม้ระดับ 1 20 วินาที เพิ่ม Def ระดับ 2 20 วินาที อันนี้ก็กันตายได้เยอะเลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเอาไปลองกับ Arena ดูนะครับ โอเคนะครับ เตรียมตัวเข้า Arena กัน เราเจอออเบียนะครับ รอบนี้นะครับ มีพาราดินไฟทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ ไปดู ผมก็เน้นสายถึกตัวหนึ่งนะครับ เป็นคิเบล่าน้ำ อันนี้เราทำการยิง skill 2 ของโซเลต้าซึ่งเป็น skill ต่อเนื่องนะครับ แล้วถ้าเกิดโดนล่ามไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะปลดนะครับ ไม่สามารถปลด skill ต่อเนื่องได้นะ skill ต่อเนื่องก็มีมาเรื่อยๆ โดน fear จากในส่วนของเคียวมืดนะครับออกวิ่งออกมาก่อน แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับเคียวมืดไปแล้ว อันนี้ก็จบเร็วนะฮะล่ามรอบที่ 2 หายเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจบเร็วเป็นเกมจบเร็วเนาะ เดี๋ยวเราอาจจะมีเกมยื้อให้ดูเนาะ โอเคครับ โอเคนะครับ ครั้งนี้เจอโซเลต้า600,000 กว่านะครับ ของผม 570,000เนาะ ก็โอเค เราเจอแพนด้าลมนะครับ นกแก้วน้ำ แล้วก็ในส่วนของอาร์คน้ำนะครับ เอาลองดูนะครับ นี่ก็มาข้างหลังนะฮะยิงเลย ถ้าใช้ใน RTA ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็คงไม่มานะครับ มายืนนิ่งให้เรายิงเนาะ นี่ผมตั้งใจเนื่องจากมันเป็น arena ปกติเนี่ย แล้วก็ยิงโซเลต้าก่อน เพราะโซเลต้าเนี่ยเลือดน้อย เราใช้ธนูสีทอง เพราะว่าเขามีอะไรครับเขามีในส่วนของ buff ของนกแก้วน้ำดังนั้นก็ใช้ยิงทะลุ def ไปนะ
ล่ามไม่ต่อ
โอเคครับ ต่อไปผมมายิงแพนด้าลมโซเลต้ากลับมายิงต่อนะครับ ให้ตายไปซะ โอเคเขาเป็น damage ไงนะครับ ที่ผมใช้ธนูแสงเข้าไปใกล้กระโดดทุบทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่า skill 3 ของธนูแสงเนี่ย ถ้าเกิดยิงไกลๆก็คือเหมือนไม่ได้ใช้ skill เนาะ ต้องเข้าไปใกล้แล้วก็กระโดดนะฮะ กระโดดยิงรอบตัวเนาะ โอเค เราโดนเคาน์เตอร์จากแพนด้าลม เพราะเรายิงแพนด้าลม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำ damage มันเนี่ยมันจะโดนเคาน์เตอร์จากแพนด้าลมนะครับ เราก็ต้องถอยนิดนึง แพนด้าลมเนี่ยตอนนี้ใส่อะไรครับ ใส่ในส่วนของ rune ทำลายทำให้เราหลอดเลือดเราลดลงเรื่อยๆนะฮะ ก็คืออย่าเข้าไปใกล้นะฮะเราติดยั่วยุนะฮะเราใช้ยั่วยุของในส่วนของ คิเมร่าน้ำทำให้แพนด้าลมมาเปลี่ยนเป้าหมายไปนะฮะ อันนี้ก็มีข้อดีนะฮะของการที่เรามี monster ที่ยั่วยุได้โซเลต้าก็ยั่วยุได้นะ ทั้ง 3 ตัวเลย ยิงในส่วนของแพนด้าลมก่อนนะฮะ ส่วนธนูน้ำเราดีจังนะฮะยิงฟรีเลย <laughs> นะทำลายไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เหลือ ตัวเดียวแล้วนะครับโอเคก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะนกแก้วน้ำก็ เดี๋ยวก็ตายนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครับต่อไปมาดูในส่วนของทีมที่เป็นทีมถึกของคลิปเนาะ ก็จะมี Oracle นะครับมี DK ไฟ นะครับแล้วก็ในส่วนของนกแก้วน้ำนะครับจริงๆตอนที่เรารวบเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ เราเปลี่ยนเป็นธนู ในส่วนของธนูธาตุลมแล้วก็ใส่พิษต่อเนื่องแล้วค่อยเปลี่ยนธนูเป็นธาตุแสงเพราะว่าเราต้องยิงให้ทะลุกับ บัฟของไอ้นกแก้วแสงเนาะ โอเคยิงไปละโอเคยังติดบัฟอยู่เนาะ ก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ DK ไฟตายไปแล้วรอคลิปต่อนะฮะ ข้อดีของทีมที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือมีคิเมล่าคอยทำการยั่วยุทำให้ monster เนี่ยไปตีตัวคิเมล่าและตัวคิเมล่ามีข้อดีก็คืออะไรครับมันสามารถ ที่จะ เพิ่มพลังป้องกันได้เลเวล2เลยแล้วยั่วยุได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะยิงได้เรื่อยๆใครที่ต้องการทำคะแนนในส่วนของ Arena เนี่ยก็ลองหาคิเมล่ามาดูเนาะ ส่วนในส่วนของ พาราดินของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะ ฮะมันยั่วยุได้ด้วยทั้ง2ตัวนะฮะมียั่วยุ2ตัวเลย นี่ก็สามารถจัดการได้นะครับโอเคครับ3ครั้งนะ Arena นะ โอเคครับก็ใครที่นะดูคลิปแล้วเนี่ยนะครับสนใจก็สามารถที่จะ Subscribe ในส่วนของช่อง Thai4Games นะครับซึ่งเราเป็นช่องที่มาจากในส่วนของ Thai Warrior นะครับเนื่องจาก Thai Warrior เนี่ยเราทำการเปลี่ยนช่องมาเป็นช่องนี้เนาะใครสนใจก็ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามกด Subscribe กันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีคลิปอะไรที่น่าสนใจเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ